ทุกคนเคยได้กลิ่นถุงยางแบบยางยางมากๆบ้างไหมคะ บางทีผู้ชายที่เป็นฝ่ายซื้อเนี่ยอาจจะลืมนึกถึง detail ตรงนี้ก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วมันมีผลกระทบกับความฟินของสาวๆมากนะคะ งานวิจัยเนี้ยมาจากมาราเรเนสจัวเลยค่ะ เธอคนนี้เป็นอาจารย์ด้านเพศศึกษาที่อเมริกานะ จุดประสงค์หลักของถุงยางที่เขาใส่กลิ่นลงไป นอกจากจะเพิ่มความหอมแล้วยังเพิ่มอรรถรสด้วยนะคะ ได้กลิ่นแล้วมันไปกระตุ้นอารมณ์ทั้งสองฝ่ายมากขึ้น ดังนั้นถ้าผู้ชายเลือกไม่ถูกใจเรา สาวๆอย่างเราก็แค่เลือกกลิ่นที่เราชอบเลยค่ะ จะได้ฟินๆทั้งสองฝ่ายนะจ๊ะ เราชอบกลิ่นไหนก็เลือกกลิ่นนั้นเลย ถ้าชอบผลไม้หวานซ่อนเปรี้ยว Durex สตรอเบอรี่เลยค่ะ ถ้าชอบกลิ่นหอมหวาน feel นูเทลล่า Durex ช็อกโกแลตเลยค่ะ จะได้ฟินๆกันทั้งสองฝ่าย เอาล่ะ เนื่องในวันสตรีสากลนี้นะคะ ขอย้ำเลยว่าผู้หญิงอย่างเราการพกถุงไม่ใช่เรื่องน่าอายอีกต่อไป มันเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ และพี่ก็ยังย้ำเสมอนะคะ ใส่ถุงป้องกัน ถุงไม่รั่ว ป้องกันโรคป้องกันท้องได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าผู้ชายซื้อแล้วไม่ถูกใจเรา เราก็ซื้อเองเลยจ้า จะได้ทั้ง feel ทั้งฟิน ทั้งอิน คิดจะฟินทั้งสองฝ่ายคิดถึง Durex นะคะสาวๆ